นี้ต้องมาดวลกันครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับ จักรินแก้วพรหมครับลูกชายของจักรพันธ์แก้วพรหมดูอีกครั้งโอ้มุมนี้ชัดเจนเลยครับหัวเข้าไปเต็มหน้าแข้งเลยครับ
แล้วพุทธศิลป์สงกรานต์ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับน่าจะได้ยินเสียงปั๊บแล้วครับในกรอบเขตโทษก็เลยตัดสินใจให้เป็นจุดโทษกับคริสเตียนครับ
เอาละครับจะดวลกันครับจักรินแก้วพรหมกับกวินพิทักษ์สาลีครับ กวินนี่มีชื่ออยู่ในทำเนียบ ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ นะครับแต่ยังไม่เคยถูกเรียกนะครับ ในเกมนี้โชว์ super save ไปสองครั้งแล้วครับ เอาละครับ จะช่วยให้สวนกุหลาบ ยังไม่เพลี่ยงพล้ำหรือเปล่าครับกวิน จะดวลกับจักรินครับจังหวะนี้ สัญญาณมาแล้วครับ จักรินวิ่งเข้ามายิงโอ้โหติดเซฟครับ
โอ้โหเซฟที่สามครับของกวินครับ
โอ้คนยิงยังไม่ใช่จักรินนะครับจักรินยังมาถือบอลหลอกครับคนยิงเนี่ยเป็นพิชยะคงศรีนะครับ
ยิงด้วยเท้าซ้ายครับไปทางขวามือตัวเองแต่ว่าเดาถูกทางครับกวินปินได้ครับแล้วก็ปัดได้ครับยังไม่เสียประตูครับสวนกุหลาบ โอ้โห
โอ้ปัดได้เต็มเต็มมือเลยนะครับจังหวะนี้โอ้
เรียกได้ว่าเฮกันทั้งปากคลองตลาดกันเลยทีเดียวครับสำหรับการเซฟของจวินจังหวะนี้ครับ
โอ้ถ้า
สวนกุหลาบเกตบอลสองได้ครับลุยขึ้นมาทางฝั่งซ้ายครับ อยู่ที่เศรษฐวุฒิเศรษฐวุฒิหลุดเข้ากรอบเขตโทษแล้วเปิดเข้ามาได้ชาร์จลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับสวนกุหลาบออกนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหจังหวะจบครั้งแรกๆของครึ่งหลังเลยครับสวนกุหลาบวิทยาลัย
คนทำประตูนะครับเป็นเศรษฐวุฒิพงจิตสุภาพครับโอ้มาน้อยแต่มาเน้นๆครับสวนกุหลาบ
เอาแล้วครับ
โอกาสลุ้นประตูโอกาสได้ ทำเกมบุกเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าคริสเตียนนะครับแต่มาน้อยแล้วมาเน้นเลยครับจังหวะนี้ได้ประตูขึ้นนำไปจนได้ครับ
โอ้โหจังหวะขึ้นเกมฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ปาดเข้ากลางมาครับก่อนที่จะเข้าทางเศรษฐวุฒิ พงจิตสุภาพนะครับแท็บอินจอๆเข้าไปครับสวนกุหลาบออกนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่ห้าสิบสามครับประตูแรกของจตุรมิตรครั้งที่สามสิบเกิดขึ้นแล้วครับโดยสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
ดูกันอีกครั้งครับจังหวะขึ้นเกมมาริมเส้นด้านซ้ายครับเปิดมาที่หน้าประตูโอ้บอลเหมือนจะย้อนหลังด้วยครับแต่ยังเอี้ยวขาไปตวัดยิงได้ครับเศรษฐวุฒิ
โอ้โหพอข้าม vision มานี่เสร็จเลยครับปกติเขาเนี่ยจะดักได้ตลอดนะครับจังหวะนี้ข้าม vision มาก็โดนสำเร็จโทษเลยครับ
สุพนัทสุดาที่ผู้รักษาประตู ก็เน้นเป็นรับแล้วโต้เป็นหลักแล้วครับสวนกุหลาบในช่วงเวลาที่เหลืออยู่
จังหวะครอสเข้ามาเอาแล้วจังหวะนี้ครับสกัดเข้าประตูตัวเองครับผู้เล่นสวนกุหลาบครับโอ้โห คุณากรสุวรรณกุมารครับเตะผิดเหลี่ยม หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับโอ้โหเปลี่ยนตัวสำรองยังไม่ทันไรครับ สกอร์กลับมาเท่ากันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่เจ็ดสิบหกครับ
โอ้ ทั้งเกมดีหมดเลยครับมาพลาดจังหวะนี้ครับคุณากร โอ้แล้วพลาดแบบนี้เนี่ยโมเมนตัมจะเหวี่ยงกลับมาทางคริสเตียนหรือเปล่าครับขวัญกำลังใจของสวนกุหลาบจะ หดหายไปหรือเปล่า
โอ้โหจังหวะครอสเข้ามาไม่มีอะไรเลยครับแต่ไป สกัดผิดเหลี่ยมนะครับบอลไปโดนหน้าแข้งครับแล้วก็ปลิ้นเสียบสามเหลี่ยมเข้าประตูไปเลยครับ
อืมเป็นจังหวะสื่อสารกันพลาดด้วยนะครับกวินเนี่ยออกมาดักบอลไว้แล้วนะครับแต่คุณากรเนี่ยเลือกที่จะพยายามเตะสกัดแล้วบอลมันไปโดนหน้าแข้งครับ
นี่ครับไม่มีใครเลยนะครับในบริเวณจุดนัดพบนะครับแต่ว่า สกัดไม่ดีครับสกัดซ้ายนะครับโดนหน้าแข้ง เข้าไปเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ
แต่มาดูจังหวะนี้กันก่อนครับภาพตัดมาทันไหมเนี่ยแหละครับจังหวะสวนกุหลาบยิงเรียบร้อยครับโอ้โหได้ขึ้นนำอีกครั้งครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับสวนกุหลาบ
โอ้โห
โอ้มาแบบเงียบๆแล้วเอาจนได้ครับ
เพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้นครับขึ้นนำอีกแล้วครับสวนกุหลาบกองเชียร์คริสเตียนยังดีใจยังไม่ทันเสร็จเลยครับสวนกุหลาบมาขึ้นนำอีกแล้วครับผู้เล่นหมายเลขสิบครับของสวนกุหลาบนะครับ
โอ้เป็นคนเดิมครับทำสองประตูครับ
เศรษฐวุฒิ เศรษฐวุฒิพงษ์จิตสุภาพครับประตูที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้ครับ โอ้โห
โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับคริสเตียนครับโอ้โมเมนตัมเหมือนเหมือนจะเหวี่ยงกลับมาที่เขาแล้วที่คริสเตียนแล้วนะครับ
นี่คือตัดภาพได้จากภาพช้าเลยนะครับนำบอลมาเขี่ยปุ๊บแล้วก็ เป็นสวนกุหลาบครับ ผู้เล่นคริสเตียนเนี่ยแทบจะไม่โดนบอลเลยครับมาเสียประตูที่สองซะแล้วครับ
โอ้แล้วก็ขึ้นเกมมาทางเดิมเลยนะครับทางซ้ายเหมือนเดิมเลยครับมีปัญหาครับเกมรับทางด้านขวาของคริสเตียนครับดูอีกครั้งครับ
ใช่ครับ
แหวกมาเองเลยครับแหวกสองยิงจังหวะแรกจะติดเซฟตอนนี้เป็นจังหวะได้ประตูเลยนะครับ ก่อนที่จะได้ประตูเนี่ยแหวกมายิงก่อนนะครับแล้วติดเซฟแล้วก็มาเล่นจังหวะสองได้จังหวะนี้เสียได้ประตูไปเลยนะครับ
โอ้